กอล์ฟอวดรอยสักแรกในชีวิต รอบแรกก็จัดเต็มเลย ความหมายดีมาก ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งดาราหนุ่มที่มีความหล่อเท่ตลอดเวลาสำหรับหนุ่มกอล์ฟ พิชญะ ที่ปัจจุบันหนุ่มกอล์ฟได้ผันตัวเองเป็นยูทูบเบอร์โดยใช้ชื่อช่องว่ากอล์ฟ พิชญะ และมักจะลงคลิปความสนุกต่างๆ ผ่านทางช่องให้ได้เห็นกันอยู่ตลอดเลย และล่าสุดหนุ่มกอล์ฟก็ได้ออกมาเผยรอยสักอันแรกที่ต้องบอกเลยว่าสวยและมีความหมายมากๆ พร้อมกับได้เผยเอาไว้ว่า my first big tattoo อันแรกก็จัดเต็มเลย จากแค่คิดว่าจะทำแค่ตา Third Eye ที่มีความหมายคอยปกป้องเราจากสิ่งร้ายจากข้างหลัง ลามลงไปถึงเอเลี่ยนและความชอบต่างๆ ที่ฝังอยู่ในลาย มีความหมายทุกจุด นั่ง 11 ชั่วโมง แทบตายแต่คุ้มค่ามาก มันคืองานศิลปะที่เราคิดมาแล้วว่าจะอยู่กับมันไปตลอดชีวิต สไลด์ดูรูปสุดท้ายที่ผมวาด draft คร่าวๆ ส่งให้ทาง Behind Tattoo Studio แล้วทางช่างไฮเนรมิตให้ภายในวันเดียว นั่นเองละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ จากทางทีมงานค่ะ